สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดน้ำพริกอ่องนะครับผม เพราะว่ามื้อนี้เมียอยากกินครับผม เราเริ่มต้นนะครับตำพริกแห้งหอมแดงกระเทียมแล้วก็รากผักชีครับ โขลกให้มันละเอียดเลยนะครับผม แล้วเราก็ตามด้วยกะปิ กะปิต้องใส่ตอนท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าใส่พร้อมกันเราก็สิตำพริกบ่ละเอียดปานใด หลังจากนั้นครับผมเราก็เทน้ำมันลงไปจักหน่อยหนึ่ง พอถ้าเทน้ำมันลงไปแล้ว เราก็เอาบักพริกครับที่เราโขลกไว้แล้ว ลงไปในกระทะเลยครับผม นี่ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ เทลงไปเลย มันก็สิเป็นสีประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันอาจจะมีส่วนผสมของกะปิจักหน่อยหนึ่งครับผม ถ้าให้ดีครับ ควรที่สิโขลกแหลกกว่านี้อีกจักหน่อยครับผม สีมันก็ได้สวยงามกว่านี้ นี่หลังจากนั้นเราก็สิเติมไอ้หมูสับลงไปครับ หมูสับอันนี้เราก็สิมาบดเองนะครับผม เพื่อเน้นความสะอาดครับ ขั้นตอนนี้เราก็สิเฮ็ดหมูให้มันสุกเด้อครับผม เราก็โคเล่โคเล่โคเล่อยู่ในกระทะเลยเด้อครับผม นี่เราก็สิเฮ็ดให้มันสุกทั่วๆกัน แล้วก็อันนี้เราก็เอาบักเขือเทศมาลงในกระทะเลยครับ บักเขือเทศอันนี้เราก็หั่นเป็นสี่ส่วนเด้อครับผม ประโยชน์ของบักเขือเทศครับ สิช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื่นสดใส บ่แห้งกร้านเด้อครับผม แล้วก็มีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระเด้อครับผม นี่แล้วหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปครับ หลังจากที่เติมน้ำแล้วเราก็สิเร่งไฟจักหน่อยหนึ่งเพื่อที่ให้มะเขือเทศมันสุกครับ เราสิเอาสุกจนแบบจนเละยิ่งดีครับผม นี่เราก็ขยี้ขยี้มะเขือเทศไปนำครับผม นี่ ขั้นตอนนี้เราก็สิเฮ็ดบักเขือเทศให้สุกๆเลยนะครับ เราก็คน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 ไปจั่งซี้ครับ หลังจากนี้เราก็มาเริ่มขั้นตอนในการปรุงเด้อครับ อันนี้ก็ใส่น้ำตาลครับ น้ำตาลที่เราใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวครับ เราก็สิบ่ต้องใส่หลายปานใดครับผม เพราะว่าลดน้ำตาล แล้วก็ตามด้วยเกลือครับ อันนี้เราก็โรยเกลือ เกลือที่เราใส่ก็เป็นเกลือไอโอดีนนะครับผม หลังจากนั้นเราก็คนจักหน่อยครับ อันนี้เติมน้ำมะขามเปียกลงไปเด้อครับผม เพื่อให้มันส้มเพิ่มขึ้นจักหน่อยหนึ่ง หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็โรยหอมกับผักชีครับ พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับผม